อ่าพี่น้อง ทีมงานฮักหลายสายห้าพี่น้อง <laughs> ปลาน้อยปลาน้อยพี่น้อง เอาไปชั่งดูเอาไปชั่งดู เอาไปชั่งมึงพี่น้อง ไปดูพร้อมๆกันเลย ไหนคุณตาช่าง ไหนคุณตาช่าง เอาพี่น้อง
ว่าจะเหลือ
หกโล
หกโลหก
หกกิโลหก
เพราะว่าปลาอยู่หา
หกกิโลหกพี่น้อง
ปากกาหาโลเนาะ
เออ
ยิ่งใส่ยังไง
โอ้มันไข่ออกแล้ว
ขนาดเลย
ไข่ออกแล้ว
ไข่ยังอยู่นี่
ใส่ใส่ยังไงถือเป็นผู้ไทยยังไงลง
แล้วมึงมึงมึงพี่น้อง ซ้ำกันกับผู้หญิงนั่นแหละพี่น้องหรือว่า
ไปไหมมาดู
พอกันกับผู้หญิง
เบาๆครับ
อ่าพี่น้องหมานมือนี้ทีมงานฮักหลายสายห้าพี่น้อง มือนี้หมานสองตัวพี่น้อง
ปวดแขน
ปลาใน
ใช้อีกตัวหนึ่ง
ปลาในปลาโดให้อัน
ปลาโดก็เอาไปก่อนแล้ว
ผู้บ่าวบีดสร้อยอิสระเอาออกมาคั่วก่อนเหรอเขามาคั่วอันนั้นห้ากิโลกว่าพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันปลาโดคือมันชำแหละเบิดละบุ <laughs>
เออ
ฮักหลายยิ่งตัวใหญ่กว่าหมู่
ปล่อยไม่ต้องพูดอัน
บ่ถึก
รับเนี่ย เฮ้ย ไอ้แม่
นอน
ฝันพอพอดี <laughs> มาลูกว่าเลย
มาฮอด บวกฮอดวังแล้วพี่น้อง
มือเป็นคนมั่นดิมือเดียว
มาฮอดบวกฮอดวังแล้วเอ้ยเป็นตาสะอ่อนบ่พี่น้องไทยเอเล่อยู่นี่ไหม
อืม
เอ้ย
หกโลหก
เอ้ยหกกิโลหกพี่น้องใครว่าท่านออกดอกพี่น้อง หกกิโลหก จังไรจังกายยิ่งเนาะ
กินวันสี่เปียกบ่เมา
สี่เปียก เปียกกันคือไอไอสี่สิบบาทเนี่ยนะสุ เปียกสี่สี่สิบบาทนะ
ทะลุบ่นี่
ถือพี่บ่เดี๋ยวนี้ว่ามันถือ
ทะลุบ่
ทะลุ
ทะลุบ่
ยิงทั้งหลังยิงทั้งหางปลามันหันหลังให้แล้วมันไป
ใคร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 นี่
เนาะ
แล้ว
ใคร
บ่ทันใครออกเบิดดอกเนาะ
อืมบ้านใครออกใคร
ยิงอยู่ไสน่ะสุก
ตาตุน ของผู้
บ้านนั้นสะเดา
อืม
บ้านสะเดา
ไปสองคนก็ไป เอาแม็กว่ากลับเราบอกว่านั่นก็จะมาไปหาว่านั่นแหละ
แต่อ่อนบ่พี่น้อง โดนๆจังสิได้เทื่อนึงเด้อปลาสีทองนี่ ปลาไหนเนาะ ปลาใน size big พี่น้อง
บอกได้อยากสู่แก้มขามได้ต้องดูจังหน่อย
size big หก โลหก เกือบเจ็ดโลพี่น้อง ปลาโดตัวหนึ่ง ให้พานบีดเอามาคั่ว ต้มหัว เดี๋ยวพี่น้องที่มาอ้อมแรงเนี่ย อันนี้ก็มีดประกำเล่าเนี่ย
ต้มปนบ่ตัวใหญ่สิ
ฮะ อยากกินปนมาสั่นท่านสอนว่าอยากกินปนพี่น้องโอ้ยอยากกินดอนปน อยากกินปนปลาโดก็ได้หรอเอาปลาโดมาปน
ปิ้งหอมหอมใส่เจียว
อัน เออ เออ อันนี้ก็ปิ้งซูซีกินกับตำบักทั่วเนาะ
เออจักขาบหนึ่งนี่กินจักสองคนนี่
เออ ไข่ ไข่เพิ่นก็เอาไปทำเป็นหม่ำเนาะ เฮ็ดเป็นหม่ำ แซ่บหลายคันว่าหม่ำ ฮักหลายนี่มักเป็นชีวิตจิตใจพี่น้อง หลายหลายคนก็มักคือกัน
ง่วงเว้นข้อยสิตายข้อยฟ้าวลุกขึ้นมาต้มมาม่ากิน
ดีแล้วหูจักฟ้าวลุกขึ้นมันบ่ตาย <laughs> เกี่ยวเป็นปล่อยใจเจ้าของตายเจ้าเนี่ย
เออจะมันตาย
ตาซ่าก็นั่นบ่เหลือ
เออกันซ่ากันแล้วมันปล่อยเจ้าของตายดีแล้วที่หูเมื่อก่อนนั่นน่ะ
เข้าใจท่าน
<laughs> เอาพี่น้อง
แก้
มากินอัน ซูชิปลาน้ำฮักหลายเด้อทีมงานฮักหลายใส่ห้ามื้อนี้หมานสองตัวพี่น้อง ตัวหนึ่งอันลูกน้องเอาไปคั่วแก่ไหนบ่พานมาอยู่พี่น้อง <laughs> ให้เขามาก่อน อยู่คนละหนองอยู่คนละบวก
โมเมน โมเมนซอยจูเจียวกินเบิดหรอบ่
เอาบ่กล้าเบิดดอกตัวตั้งห้ากิโลเกือบ หกกิโลเนาะนั่นก็ได้ปะโดพี่น้อง วันนี้หมานสองตัว
นี่บ่ได้บ่ก็มาเจียมน้ำนี่บ่ก็มาเจียมน้ำนี่
เอ้ยมีปลาคอกอกอยู่บ่ เอาปลาคอกอกมาเบิ่งกันน่ะ
เห็นว่ากับปนบวชอยู่เด้ปลาแกง
ฮะ
ปลาแกงได้พุ่นเด้
โอ้ เหรียญนั่นเพิ่น
ใส่แขนจิ้วทำแขนจิ้วอยู่เด้
เหรียญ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 
เอา
อันโตฮักหลายเนี่ยอันฮักหลายยิ่งเนี่ยพี่น้อง
กำแตกอยู่
คาแขนเนี่ยล่ะพี่น้อง
อะไรนี่นี่นั่นไง
เอ้ยยิ่งบ่ถึก เจ้าของก็เขาก็สิจี้เขาจี้ใส่เกลือล่ะพี่น้องให้กิน
ผม ไอ้ไทยลูกส่งให้มันเปลี่ยนกันเล่นในโทรศัพท์มันพัง
อ้าวพี่น้อง มากินข้าวแลงน้ำกันเด้อมื้อนี้
อำลา
มาแซ่บๆน้ำกัน มาละล่าเมื่อยๆก็มาคั่วขัวเก็ด ทอดเก็ดพุ่นเนาะ โอ้ย ฮักหลายนี่กินแต่เก็ดปลาทอดก็พอแล้วล่ะพี่น้อง